มื้อนี้นำเสนอเมนูนี้จ้า สุกี้แห้งเนาะจ้า หรือว่าสุกี้ผัดก็บ่แน่ใจเนาะจ้า เพราะปกตินั้นแม่ว่าสิเฮ็ดกินแต่สุกี้น้ำเนาะค่ะ เออ ได้ซดน้ำโล่งๆจั่งซี้น่ะนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือว่าเราก็เฮ็ดสุกี้แห้งกินเนาะจ้า นี่เนาะค่ะ เออ ก็มีผักหลายอย่างเนาะค่ะ ก็เออ ซื้อมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ก็ต้องหาเมนูเฮ็ดกินล่ะเนาะจ้า นี่เนาะจ้า ผู้ใดมักแหน่จ้า อั่น ผักกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้า อันนี้แม่ว่าซื้อมาแบบเป็นอั่นต้นน้อยน้อยมันเนาะจ้า เขาเจ้าก็มีขายอยู่เดะแบบเออต้นใหญ่จั่งซี้เนาะจ้า แต่ว่าบ่ได้เอามาจ้า นี่เนาะค่ะ ก็คือว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดผัดน้อยน้อยเนาะจ้า กินคนเดียวจ้า ก็มีอั่นผักกะหล่ำปลีใส่นำเนาะจ้า นี่เนาะค่ะ ก็ใส่นิดนึงจ้า เพราะมันก็สิได้มีหลายหลายผักเนาะจ้า นี่ค่ะ แล้วแครอทลงไปค่ะ จริงๆแล้วก็คือว่าบ่ใส่ก็ได้เนาะจ้า แต่ว่าแม่ว่าอยากให้มันมีสีสันอั่นสีส้มขึ้นมาจั่งซี้เนาะจ้า ให้มันดูน่ากินน่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เห็ดนั่นแม่ว่าก็เออสิเอาอั่นออกสักจักครึ่งเดียวก็พอเนาะจ้า เพราะมันผักหลายแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวมันสิหลายโพดเนาะค่ะ กินบ่หมดจ้า นี่ค่ะก็เออตัดแต่อั่นก้นมันออกประมาณนี้แค่นี้ล่ะจ้า แล้วก็นี่ค่ะ พอดีว่าบ่มีอั่นผักเอ่อเขาเอิ้นหยัง คืนช่ายเนาะจ้า แม่ว่าก็ใส่นี่ล่ะจ้า ต้นเชอร์รี่แทนค่ะ กลิ่นก็คล้ายคล้ายกันค่ะ แถมกินก้านมันได้พร้อมอีกเนาะจ้า แล้วก็ใส่ต้นหอมนำพร้อมเนาะจ้า ก็คือว่าเออ มีอิหยังก็ใส่อย่างละเล็กละน้อยนะพี่น้อง เออ นั่นเนาะจ้า นั่นล่ะ ก็คือว่าก็ถือว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นอีกเมนู เมนูหนึ่งคือกันเด้จ้า เพราะว่ามันใส่ผักหลายจั่งซี้นะ เรามีผักเรามีหยังในตู้เย็นเราก็เอาออกมาใส่ใส่จั่งซี้เนาะจ้า นี่เนาะค่ะ อั่นก็เอามาล้างจ้า พอล้างแล้วเราก็มานี่ล่ะจ้า เตรียมตัวผัดได้เลยจ้า ก็ใส่น้ำมันเนาะจ้า ก็ใส่หมูลงไปค่ะ หมูนี่ถ้าเราหมักก่อนก็ดีคือกันเนาะจ้า รสชาติหมูมันก็สิได้แบบเออแซ่บแซ่บจั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้เนาะค่ะ ของแม่ว่าก็คือว่าเพิ่งอั่นเอาออกมาละลายเนาะจ้า มันก็เลยเออบ่ต้องได้ใส่แล้วจ้า ก็บ่เป็นหยังค่ะ <laughs> ตามมีตามเกิดค่ะ มื้อนี้ก็เออแซ่บเราคือเก่าเนาะจ้า นี่เนาะค่ะ พอหมูสุกแล้วจ้า ก็ใส่ผักลงไปเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ จริงๆแล้วเนาะค่ะ มันก็คือว่าผักหลายโพดจ้า ถ้ากระทะเป็นกระทะก้นลึกก็คงสิดีกว่านี้เนาะจ้า เพราะว่าอันนี้มันกระทะก้นแบนเนาะจ้า มันก็เลยเออต้องระวังนิดนึงค่ะ ก็ใช้ตัวคีบนี่ล่ะจ้า อั่นผัดเอาเนาะค่ะ เพราะว่ามันนั่นง่ายง่ายเดะ มันบ่ เราก็หยิบหยิบจั่งซี้ได้ง่ายเนาะค่ะ ปิ้นปิ้นปิ้นจั่งซี้เนาะจ้า เออ มันก็สะดวกค่ะ พอผักสุกแหน่เนาะค่ะ เราก็ใส่เห็ดลงไปจ้า ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแบบนี้เนาะจ้า เออ ก็แบบให้มันสิได้สุกทั่วทั่วกันน่ะเนาะจ้าพี่น้อง พอเสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็ใส่นี่ค่ะ วุ้นเส้นค่ะ แม่ว่าก็ทำการแช่ไว้ก่อนแล้วเนาะจ้า นี่เนาะค่ะ ก็เออ พยายามมันลงไปข้างล่างเนาะค่ะ มันก็สิได้แบบถืกกระทะแล้วมันก็สิร้อนแล้วมันก็สิได้สุกเร็วๆเนาะจ้า แล้วถ้าจะให้ดีเนาะค่ะก็คือว่าใส่น้ำลงไปนิดนึงเนาะจ้า เพราะว่ามันอั่นเส้นมันก็สิได้สุกเร็วขึ้นจั่งซี้นะ ทีนี้เราก็มาตีไข่จ้า แม่ว่าก็ใส่อั่นถ้วยเก่านี่ล่ะเนาะจ้ามาตีไข่ค่ะ เพราะว่าเออก็บ่อยากเปลืองนะจ้า ต้องล้างนั่นล้างนี่หลายอย่างเนาะจ้า นี่ค่ะ ตีให้มันแตกแล้วก็โรยลงไปเลยเนาะจ้า นี่ค่ะ ทีนี้ก็คือว่ามาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ โดยเฉพาะเส้นเนาะจ้า แม่ว่ามักตรงเส้นที่มันเกาะกับไข่น่ะเนาะจ้า เออ รู้สึกว่ามันแซ่บดีนะพี่น้องนะ นี่เนาะจ้า พอคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนว่าไข่มันเริ่มสุกแล้วเนาะจ้า แม่ว่าก็จะใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่มีเต้าเจี้ยวนะ มันเต้าเต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้บ่แม่นเต้าเจี้ยวนะจ้า โอ๊ย ผิดเห็นบ้าแล้วบางทีลืมแล้ว อ่า อีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้สูตรอิหยังบ่รู้จำบ่ได้ <laughs> เหลียวเบิ่งบ่ทันเนาะจ้า เออ นี่เนาะค่ะ แม่ว่าก็มักผสมสองสูตรนี้ใส่นำกันเนาะค่ะ เพราะว่ามีสองสูตรนี่ล่ะที่พันท้ายเขาขายอยู่อเมริกาเนาะจ้า หมู่เจ้าไปเบิ่งในร้านเอเชียนเอาโลดเนาะจ้า นี่เนาะค่ะ แม่ว่าก็เออก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะค่ะ เพราะว่าโตแซ่บความแซ่บเนี่ยก็คือว่าซอสสองโตนี่ล่ะจ้า มันก็แบบมีความเปรี้ยวหวานเค็มอันผสมกันลงโตมากๆเลยเนาะจ้า สำหรับการใส่น้ำจิ้มสุกี้สองอันแบบนี้เนาะจ้า นี่เนาะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มจะได้ที่แล้วเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสุกี้มื้อนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเนาะค่ะ แม่ว่าก็สิโรยด้วยเซลารีเนาะค่ะ ก็ถือว่าติดต่างว่ามันเป็นอันขึ้นฉ่ายเนาะจ้า หาบ่ได้ค่ะ แล้วก็เออรู้สึกว่าสิแพงกว่าต้นเซลารีอีกเนาะจ้า นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสุกี้แห้งมื้อนี้จ้า นี่จ้าปิดเตาได้เลยค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเนาะจ้า ก่อนอื่นก็คือว่าเอามาตักใส่ถ้วยก่อนเนาะจ้า อันนี้คือว่าก็ได้คงประมาณสองทีเนาะจ้า นี่นะคะ แม่ว่าก็มาตักไว้สำหรับกินตอนกลางเว็นล่ะค่ะ ก่อนที่อั่นสิไปเฮ็ดงานบ้านต่อเนาะจ้า เออ มาเติมพลังก่อนนิดนึงจ้า สำหรับอันนี้เนาะค่ะ สุกี้แห้งเนาะจ้า เออ หมู่เจ้าว่าหมู่เจ้ามักกินบ่จ้า ระหว่างสุกี้น้ำกับสุกี้แห้งเนาะจ้า มาเว้าสู่ฟังแหน่
มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้เฮ็ดสุกี้แห้งเนาะจ้ะ แห้ง เฮ็ดสุกี้แห้ง เออ นั่นถูกต้องแล้ว บ่หั้นติดไทยแหน่ เออ นี่เนาะจ้า เพราะว่าอั่นคิดอยากกินแบบแห้งๆนะ ปกติก็สิแบบเฮ็ดแบบน้ำกินเนาะจ้า ซดโล่งๆ เออ มื้อนี้ก็เลยนึกอยากกินแบบ แบบนี้ มันเป็นสุกี้แห้งหรือสุกี้ผัดหมู่เจ้าว่า อืม อือฮึ อืม แซ่บเลยจ้ะ เข้มข้นมากๆเลยพี่น้อง เออ เอาใส่น้ำจิ้มนำบ่หั้น เติมน้ำจิ้มแหน่เนาะจ้ะ ก็คือว่าเข้มข้นสุดๆ อืม แซ่บหลายเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย